สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าเราจะทำสวนปาล์มออนไลน์ ให้ได้ กระแสเงินสดนะ 30,000 บาท ต่อเดือนเนี่ย เราต้องมีปาล์มกี่ไร่ ย้ำว่ากระแสเงินสดนะฮะ คือหมายถึงว่ากำไร หักทุกอย่างแล้วทำปาล์มออนไลน์นี่ก็คือ จ้างทุกอย่างเราดูกล้องวงจรปิดอย่างเดียว ประมาณนี้นะ ไม่ใช่รายได้ 30,000 นะ กระแสเงินสด 30,000 จริงๆไฟล์เนี่ยลุงทำไว้นานแล้ว มันชื่อ Palm Oil Scraping and IRR NPV นะ โดยมันจะมี 4 แท็บหลักๆข้างล่างเนี่ยนะ แท็บแรกเนี่ยเราจะทำการ scraping นะ scraping ก็คือว่า ดึงข้อมูล price data ของมาเลเซียนะ ที่มันเป็น crude palm oil เนี่ย คือน้ำมันปาล์มดิบเนี่ย ในตลาดมาเลเซียที่เขาขายกันเนี่ย แปลงกลับมาเป็น FFB นะ FFB ก็คือว่า Fresh Fruit Palm Oil Fresh Fruit Blunt คือทลายปาล์มสดนั่นเอง ว่าแปลงจาก เราบีบน้ำมันจากทลายปาล์มสดนี้ได้เป็น CBO ใช่ไหมเราก็แปลงตามสัดส่วนว่ามันควรจะได้ เป็นราคาเท่าไหร่ โดยใช้ริงกิต ค่าเงินริงกิต แปลงค่าเงินริงกิตด้วยนะ ก็ทำการ scraping มาเหมือนกัน เนี่ยหลักๆก็คือตารางนี้ ตารางนี้ อย่างที่บอกก็คือเรา scrap มาจากนี้เห็นไหม มันก็จะเรียงมาตามของมาเลเซียเนี่ย เรียงมาตามนี้เลย อันนี้เท่าไหร่ วันที่25 เดือน กันยาใช่ไหมล่าสุดเนี่ย เราก็กลับไปดูว่าอ่ะเห็นไหมตัวเลขตรงกัน เพราะว่ามัน import HTML มา โอเค แท็บต่อไปก็เป็นการคำนวณการผสมปุ๋ยนะ ซึ่งปุ๋ยเนี่ย บางบ้านเนี่ย บางสวนเนี่ยเขาก็ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมนะ เช่น เนี่ย2100 พวกแดปพวกม็อบอะไรพวกเนี้ยนะ บางบ้านก็ซื้อปุ๋ยสำเร็จมาใส่แล้วก็แบ่งใส่ปีหนึ่งสัก3 ครั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเราซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองเนี่ย เราก็สามารถคำนวณได้ อันนี้ ลุงก็ทำเป็นการคำนวณด้วยการใช้เมทริกนะ แก้สมการ เช่น3คูณ3เนี่ย หรือ4คูณ4เนี่ย เมทริกมันจะทำได้แม่นกว่า เยอะนะฮะ จริงๆมันก็เป็น สมการเช่น 2 สมการ 2 ตัวแปรเช่น x ลบ y เท่ากับ 10 2x บวก 5y เท่ากับ 9 อะไรเนี่ยแก้สมการนี้อะไรเงี้ยแต่นี่มันมี 3 ตัวแปร 4 ตัวแปร 4คูณ4ก็ 4 ตัวแปร ก็ประมาณนี้นะ เราก็จะได้ว่า ปริมาณปุ๋ยที่เราใช้ผสมเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะใน เราก็คีย์ไปในสีเหลืองว่าเราต้องการสัก500 กิโล อะไรเงี้ยมันก็จะบอกว่า เราต้องใช้ ยูเรียเท่าไหร่ แอมโมเนียมซัลเฟตเท่าไหร่ แดปเท่าไหร่ตัวเติมเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ โอเค แท็บต่อไปเป็นแถบบันทึกรายรับรายจ่ายนะ อันนี้เคยจดไว้ที่สวนตัวเองนะประมาณ ไม่ใช่สวนตัวเองดิ ใช่อันนั้นแหละ เพื่อที่จะดูว่าสัดส่วนต้นทุนของตัว ต้นทุนผันแปรเนี่ย ในการผลิต ทลายปาล์มเนี่ยนะ มันมีสัดส่วนอะไรเท่าไหร่นะ นี่เห็นไหมราคาขายปลีกปุ๋ยเคมีเนี่ยเอาจากสกสเลยสสกเลยนะสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรนะที่เพิ่งไปสัมภาษณ์มาไม่ผ่านนะ ถูกสัมภาษณ์ภาคคอเฉยเลยนะ ก็จะเห็นว่าปุ๋ยเนี่ยนะมันเป็นสัดส่วนที่สูงมากเลยนะ เนี่ย 32% เลยนะ ตัวที่สูงพอๆกันก็คือ ค่าตัดแทงขายก็คือว่าเวลา ปาล์มเนี่ย1 เดือนเนี่ยมันจะออกผลผลิตประมาณสัก2 ครั้งก็คือเราไป แทงเขาเรียกแทงทลายปาล์มนะทางภาคใต้นะ ก็ทลายหนึ่งประมาณสักอาจจะ10 กว่าโล20 โล หรือ50 โลทลายใหญ่ๆก็มีนะ ทีเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปจ้างแทงจ้างแทงก็คือจ้าง แทงขนส่ง ไปขาย เขาก็ถ่ายรูปบิลมาให้เราใช่ไหมว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่ได้ราคาเท่าไหร่ ทีนี้ทาง โรงงานลานเทของโรงงานเขาก็จะส่ง เขาก็จะโอนเงินให้เรา โดยที่ว่า คนที่ <coughs> รับจ้างเนี่ยทีมงานรับจ้างแทงปาล์มเนี่ยก็จะคิดประมาณว่า ราคา ค่าบริการนะ ตั้งแต่แทงขนขึ้นรถ ขับไปส่งที่โรงงาน ตีว่าประมาณ 1 บาทต่อกิโลกรัมของปาล์มนะ บาทต่อกิโลกรัมของปาล์มสดก็คือ FFB นี่แหละ โอเค ทีนี้ มาถึงไฮไลท์นะ ไฮไลท์เนี่ยตารางนี่ลุงทำไว้นานแล้วนะ คือปาล์มเนี่ยนะ เขาบอกว่ามันจะเริ่มต้นเนี่ยนะ การคิด NPV IRR ก็คือว่าเรามองเป็นโครงการว่าเราจะลงทุน สมมติว่าเราจะเช่าที่ปลูกปาล์มหรือบางคนอาจจะไม่เช่านะ เราจะเช่าที่ปลูกปาล์มสัก ให้ได้เงินเนี่ย รายได้ประมาณ ไม่ใช่รายได้กระแสเงินสดประมาณ 30,000 เนี่ย เราต้องมีปาล์มกี่ไร่ เราก็คำนวณต้นทุนอะไรต่างๆแปลงออกมาเป็นกระแสเงินสดนะ เพื่อจะคิดผลตอบแทนของโครงการเนี่ยว่าถ้ามองเป็นโครงการแล้วมันจะคุ้มค่าไหม วงเล็บเราไม่ได้มองเรื่องรายได้ 30,000 นะเรามองกระแสเงินสด 30,000 เพราะฉะนั้น ตารางเนี่ยมันจะเป็นการหักทุกอย่างเลยเช่น ลุงก็จะใส่สีเหลืองๆไว้เนี่ยนะ มันเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่เปลี่ยนแปลงได้เช่น สมมติว่า1ไร่นะ1ไร่เนี่ยผลผลิตเนี่ยต่อปีเนี่ยคิดเป็นต่อปีต่อไร่ต่อปีนะประมาณ 3.6 ตันต่อไร่ต่อปีรอบตัด16วันก็ตีว่า เดือนหนึ่งตัด2ครั้งอ่ะ ค่าเช่า 1,500 อ่ะ ต้นทุนผันแปร ระหว่างผลิตก็พวก อันนี้แหละ พวก <coughs> เชื้อเพลิง ค่าปุ๋ยค่ายาค่าไฟฟ้าค่าอะไรเนี่ยกีสไล ค่าโสหุยการผลิตต่างๆนะ รวมกันออกมาเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนของปาล์มผลิตนะตอนนี้นะ <coughs> อยู่ประมาณ 3.068 บาทต่อกิโลกรัมของปาล์ม ทลาย ส่วนราคาขายเนี่ยเราก็เอามาจากอันนี้ 6.09 นะ แต่ตรงเนี้ย ยังไม่ได้ใส่เงื่อนไขว่า เราคิดปีที่0ปีที่1ถึงปีที่30มองทั้งปีที่30นะ เรายังไม่ได้ลิงก์ว่าตรงเนี้ยจริงๆมันควรจะ ไปเขียน if else อะไรต่างๆนะว่าถ้าราคา มากกว่า เท่านี้เท่านี้ ควรจะใส่เท่านี้ เช่น 6.8 นี่ลุงเอามาจากไหนจริงๆ 6.8 เนี่ย มันมาจาก การประกาศ รับซื้อผลปั๊มน้ำมันนะที่จังหวัดกระบี่ของอันเนี้ยที่เขาลงในเพจกันเนี่ยนะ ก็อยู่ที่ประมาณเนี้ยวันเนี้ยนะของวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่6กันยายนเห็นไหม6 จุด กว่าบาท โดยสรุปก็คือว่าตรงเนี้ย ลุงใส่ 68 นะ เป็นการคีย์มือไปก่อนนะ มันก็สมมติว่า จริงๆมันควรจะให้เท่ากับอันนี้ใช่ไหม เนี่ย มันควรจะเท่ากับอันนี้ เนี่ย เห็นไหมฮะ มันควรจะเท่ากับอันนี้ 6 จุด เนี่ย แล้วก็ ให้มันเพิ่มราคาปาล์มเนี่ย 30 ปีเนี่ย เพิ่มตามราคา เงินเฟ้ออะไรต่างๆนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นราคาแต่ละปีมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ใกล้เคียงกัน แต่บางช่วงต้องบอกว่าปาล์มเนี่ย 12 บาทก็มีนะ โอเค ทีนี้ กราฟตรงนี้มันบอกอะไร มันบอกว่า รายได้จากการทำสวนปาล์มเนี่ย <coughs> ปาล์มเนี่ย เวลาเราเริ่มปลูกเราซื้อกล้าพันธุ์ปาล์มมาปลูกใช่ไหม3 ปี 4 ปีแรกเนี่ยมีแต่รายจ่ายนะติดลบตัวแดงเถือกนะกระแสเงินสดสุทธิเนี่ย เป็นลบนะฮะ เห็นไหมเพราะว่ามันไม่มีผลผลิตถูกไหม เดี๋ยวกลับไปที่60ไร่เหมือนเดิมก่อน นะ มันไม่มีผลผลิตมันจะเก็บเกี่ยวได้ก็ต่อเมื่อเนี่ย ปีที่5นะเห็นไหม แล้วก็ มันจะพีคช่วงปีที่14 10 ถึง 14เนี่ยคือผลผลิตจะพีค สุดๆ หลังจากนั้น30 ปีคือต้นมันก็สูงเรื่อยๆนะบางพันธุ์มันก็เก็บเกี่ยวยากค่า ต้นทุนอะไรต่างๆก็จะสูงขึ้น จริงๆปาล์มที่อินโดเนี่ยอยู่ได้ถึง100-200 ปีนะมันมี 4-5 ปีที่แล้วมีคนโพสต์เคยเห็นนะ แต่ปัญหาก็คือว่า มันต้นมันสูงมากมันเก็บยากมันไม่มีคนเก็บให้ ก็ที่ถ้าปล่อยให้ร่วงปาล์มมันก็จะเน่า ลูกร่วงเยอะปาล์มก็จะเน่าราคาก็จะตก นะครับ <coughs> ทีนี้กลับมาที่โจทย์ของเรานะอันนี้เรามี assumption ต่างๆเนี่ย ประมาณนี้นะเช่น WACC ก็คือว่า คือต้นทุนน่ะ คือเหมือนอัตราผลตอบแทนที่เราอยากได้ จริงๆ ตอนโรงเรียนวิศวกรรมเศรษฐศาสตร์วิศวกรรม มันใช้คำว่า MARR นะก็คือว่าอัตราผลตอบแทนต่ำสุดที่พอใจนะ มันก็ใช้แทนกับ WACC กันได้นะแต่ WACC มันใช้ในทางพวกบัญชีบริหารเขามีสูตรคำนวณกันนะ แต่เอาคร่าวๆก็คือว่ามันเป็น ต้นทุนของเงินทุนแล้วกัน <coughs> ที่เรา เช่นเราไปกู้เขามา100 บาทเนี่ยเราจะมีค่าดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยประมาณ10 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นหลักการของ NPV IR นั่นแหละ ทีนี้ โจทย์ของเราคืออะไรกลับมาที่โจทย์ของเราโจทย์ของเราก็คือว่าเราต้องการ ว่า แต่ละเดือนนะ มีกระแสเงินสดสุทธิเนี่ย 30,000 บาทต่อปี เราควรจะมีปาล์มกี่ไร่ แบบที่ ทำออนไลน์จ้างทุกอย่าง โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสเงินสดสุทธิเนี่ยเราต้องมาดูโซนนี้ ลุงก็จะแยกเป็นกระแสเงินสุทธิต่อปีสุทธิต่อเดือนเพราะว่า กระแสเงินสดสุทธิต่อรอบตัดถูกไหมรอบตัดก็คือว่าเดือนหนึ่ง2 ครั้งอ่ะ ตัด16 วันถูกไหม ตรงนี้ก็จะเป็นมูลค่าขาย ต่อเดือนนึงคือรายได้นั่นเองจริงๆมันก็คืออันนี้แหละเนี่ย แล้วก็มูลค่าขายต่อรอบคือรายได้ต่อรอบตัดเพราะฉะนั้น ถ้าโจทย์เราบอกว่าเราต้องการกระแสเงินสดก็คือหักต้นทุนทุกอย่างนะ เช่นค่าเช่าด้วยนะ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าทุกอย่างค่าแรงตัวเองด้วยนะ แบบทุกอย่างจริงๆนะ มันก็จะต้อง ไอ้นี้ 30,000 ใช่ไหมเรามาดูปีที่10แล้วกันปีที่10เพราะว่ามันจะเป็น จุดที่ปาล์มมันค่อนข้างพีคแล้ว เราต้องการ 30,000 บาทต่อเดือน ถูกไหม เราต้องการกระแสเงินสดสุทธิต่อเดือน 30,000 เราก็ไปทำงี้เลยครับ โกซี คือมันคล้ายๆเป็นการคำนวณย้อนกลับนะ เราต้องการเซลล์นี้ใช่ไหม ใส่ไป ต้องการให้เป็นเท่าไหร่ 30,000 บาท ต่อเดือนโดย เปลี่ยนแปลงตัวแปรอะไรบ้างจริงๆเราเปลี่ยนแปลงตัวนี้ก็ได้นะเราอาจจะเพิ่มผลผลิตก็ได้ หรือว่าเราได้ราคาขายที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะ ที่จะทำให้กระแสเงินสดของเรามันสูงขึ้นเนี่ย แต่ว่าราคาขายมันก็ขึ้นอยู่กับตลาดใช่ไหมผลผลิตมันขึ้น 3,600 เนี่ย 3.6 ตันต่อไร่ต่อปีเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ การจัดการสวนขึ้นอยู่กับพันธุ์ขึ้นอยู่กับน้ำดินฟ้าอากาศเพราะฉะนั้น เรามาเปลี่ยนตัวแปรนี้ดีกว่าถูกไหม ว่าควรจะเป็นกี่ไร่ กดโซ พอกดโซเนี่ยมันก็จะพยายามหาค่าที่เข้าใกล้ และสุดท้ายไปจบที่ตัวเลขตรงนี้นะ เซลล์นี้ที่ 30,000 บาท ตัวแปรมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเห็นไหม Goal Seek Complete เรามาดูกันว่าตัวเนี้ย เราต้องการกระแสเงินสด 30,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะ หรือ 16,000 บาทครึ่งหนึ่งต่อรอบตัดเนี่ยนะทั้งปีเนี่ยเรามี 360,000 พูดง่ายๆว่ามันเป็นกำไรจริงๆของเรานะหักต้นทุนทุกอย่าง หักค่าแรงค่าปุ๋ยค่าทุกอย่าง ค่าจ้างทุกอย่าง เราต้องมีปาล์มประมาณ57 ไร่ จุด98ก็คือ58 ไร่นั่นเอง แต่ทีนี้ เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยนะ เขาก็ จะมองว่า เขา จะมองแค่ว่า เขาต้องการรายได้ไม่ใช่กระแสเงินสดบางคนเนี่ยไม่ ได้เช่าที่ดิน เป็นที่ดินหลังบ้านที่25 ไร่ต่อคนอะไรอย่างเงี้ยนะต่อครัวเรือนอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้เช่าแล้วก็แทงปาล์มเองไม่ได้จ้างแทง เขาก็จะมองแค่ว่ารายได้เดือนนั้นๆเนี่ย ของเขาเท่าไหร่ ทีนี้ สมมติว่าเขาไม่ได้เช่าที่แล้วนะ ไม่ได้เช่าที่ ก็0 บาทถูกไหม เอากลับไปที่เดิมกลับไปที่ 1,500 ก่อน เราจะมามองแค่ว่า ไอ้30,000ที่เป็นกระแสเงินสดเนี่ยจริงๆมันคือรายได้ต่อเดือนนะ จากการขายปาล์มนะของ58ไร่เนี่ยนะ รายได้เป็นแสนนะแต่หักแล้วเนี่ยหักต้นทุนทุกอย่างแล้วเหลือกำไร 30,000เอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน ทีนี้ถ้าเราต้องการตรงเนี้ยเรามองแค่ว่าเรา 30,000 อะ เราต้องมาทำ Goal Seek ใหม่ใช่ไหม ทำ Goal Seek ใหม่ก่อน ไปคลิกตรงนี้ U13 ใช่ไหม ลบก่อนลบก่อน ต้องการจากแสนเนี่ยเราต้องการ 30,000 เพื่อจะดูว่า เป็นกี่ไร่นะ โอเคเหมือนเดิม ส่งใหม่ Goal Seek Complete ก็จะเห็นว่าเนี่ย นี่นะ เรามองแค่ว่าเราได้เราขายได้ 30,000 บาทนะแต่จริงๆอ่ะเราเหลือตังค์เดือนนึงอ่ะ 8,000 บาทเองนะทุกอย่างนะ ที่ราคาปาล์มเท่านี้ผลผลิตเท่านี้เห็นไหม NPV ก็จะตกอยู่ประมาณ เนี่ย 8-9% เพราะจริงๆมันก็น้อยกว่า WACC ก็ยังไม่ค่อยคุ้มนะระยะยาวนะ ทีนี้ถ้าเขา ไม่ได้จ้าง ไม่ใช่ไม่ได้จ้างเขาไม่ได้ต้องเช่าที่เราก็ลบออกแต่ยังคิดค่าแรงตัวเองอยู่นะ เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น เหลือเงิน ประมาณอีกเพิ่มอีก 2,000 บาทประมาณนี้ ครับ ก็โดยหลักการก็ มันเอาไปปรับใช้ในการคำนวณ ความคุ้มค่าของโครงการหรือว่าเราต้องการค่าเป้าหมาย อะไรบ้างเช่นมันควรจะ7 บาทไหม ต้นทุน3 บาทกว่าเราควรจะคุมต้นทุนได้อยู่ไม่เกิน3.30 บาท หรือเท่าไหร่อะไรเงี้ยในราคาในระหว่างที่ราคาขายมัน เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะ หรือเราต้องการที่จะ ไปเช่าที่เพิ่มไหม หรือเราต้องการที่จะ เพิ่มผลผลิตไหม โอเคแล้วนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้อันนี้แชร์ไว้นานแล้วนะ 4-5 ปีแล้ว แถมนิดนึง อันนี้จะเป็นเว็บของ Trading Economic นะมีหมดนะ เป็นข้อมูลอ้อยมียางก็มี แก๊สมี น้ำมันดิบมี แต่ลงมาจะมาดูราคาปาล์มตรงนี้นะว่า มันก็จะให้ดูได้ว่า เราเปลี่ยนเป็นกราฟมัน เปลี่ยนไม่ได้ ต้องล็อกอินก่อน ดูกราฟ10 ปีก็ได้ 10 ปีเนี่ยเห็นไหมราคาปาล์ม คูดปาล์มเนี่ย ที่ช่วงนี้มันขึ้นไปปี22เนี่ย ที่มันขึ้นไปปาล์มตลาดบ้านเรามัน12 บาทกว่านะแล้วก็ลงมา ก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณนี้นะ ตอนบ้านลุงเริ่มปลูกใหม่ๆตอนลุงเริ่มทำงานนี่ปาล์มขายหน้าโรงงานบาทกว่าก็มีนะ ตอนนั้นย่ำแย่เลยนะเพราะว่า ต้นทุนคร่าวๆมันอยู่ที่ ย้อนไปประมาณเกือบ20 ปีแล้วนะ ต้นทุนตอนนี้อยู่ที่3 บาทกว่าใช่ไหมจำได้ใช่ไหม เนี่ย3 บาทกว่า20 ปีที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ2 บาทได้มั้งค่าปุ๋ยมันถูกนะ ตอนนั้นเนี่ย ขายได้เนี่ยตัดปาล์มขายได้ประมาณบาทปลายๆนั่นเอง ตรงเนี้ยตรงแถวเนี้ย มันก็จะไม่ค่อยคุ้มแย่เลยแหละ ก็มาเพิ่ง ฟื้นตัวแต่คิดว่าระยะยาวก็ การบริโภคของคนอะไรต่างๆก็น่าจะเพิ่มขึ้นแหละ เรื่อยๆนะแล้วก็ปาล์มมันก็ ในเชิงน้ำมันเนี่ยมันก็เอาไปบริโภคได้หรือบางประเทศก็ไปผสมเป็นไบโอดีเซลถูกไหม มันก็มีเรื่องหลายเรื่องเช่นแก้กฎหมาย B5 B7 B20 อะไรก็ว่าไป ถูกไหมฮะมันก็มีเหมือนกับว่า แหล่งเอาพุต ที่จะแปลผลผลิตต่างๆเนี่ย หลายแหล่ง โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปทำกรมทางหลวงต่อ